ฮัลโหล <laughs> วันนี้ได้เวลาของทัวร์อิ่มท้อง by ดี เจ Man เรื่องกินสุดแรงเดี่ยว เรื่องเที่ยวสุดแรงเกิน ฮัลโหล <laughs> วันนี้เนี่ยมากินแบบไทยๆเลย แล้วหายากหายากหน่อย ต้องบอกว่าหายากพอสมควรทีเดียว มันกำลังพูดถึงที่กระทู้ครับ เราอยู่ในซอยอนันดาเพลส เลยจากบริติชเข้ามาโรงเรียนนานาชาตินะครับ ตรงมาเรื่อยๆ ขึ้นเนินปุ๊บเนี่ยขวามือจะมีอนันดาเพรส แล้วเข้าซอยเข้ามาลึกพอสมควร คุณจะเจอกับบ้านโบราณก้านอ้อย อืมอาหารภูเก็ต อาหารพื้นเมืองอร่อยๆอยู่ที่นี่ นี่เลย มาดูนี่ เอี่ยมต้อ จุ้ม เต้าอิ้ว เต้าอิ้วแปลว่าอะไรครับพี่นก
แล้วก็ซีอิ๊วค่ะ
ซีอิ๊ว อืมนุ่มมาก นุ่ม แล้วซีอิ๊วหอมมาก นี่
หยวกกล้วยผัดไข่เค็มไหม
หยวกกล้วยผัดเคยเค็ม นี่ถ้าทำไม่อร่อยนะ
เออ อันนี้อะไรนะคะอีกที
อันนี้หยวกกล้วยผัด
หยวกกล้วย
กะปิค่ะ ผัดเคย
ผัดผัดเคย
ผัดเคยไม่เค็มผัดเคยเฉย
ค่ะ อันนี้ของพี่
เคยดีมาก อร่อยมาก นอกจาก เอี่ยมต้อ จุ้มเต้าอิ้วแล้วนี่เนี่ยหยวกกล้วยผัดเคย อร่อยมาก อันนี้คือ ผัดยอดฟักแม้ว ผัดน้ำมันหอย นะ ทางเหนือนะครับเพิ่นจะฮ้องว่ามะเขือเครือนะครับมะเขือเครือมีเจ้า
ๆยาว
<laughs> อืมคนที่ผัดอันนี้อร่อย คือคนที่ผัดแล้วมีกลิ่นกระทะอร่อยจริงขอบคุณมากครับพี่นก หอยฮะ วันนี้ไม่กินได้ไหมให้ดู หอยตัวเท่าบ้านเลย หอยครางเผาอ่ะแอบกินนิดนึงนะ ต้องบอกว่าตัวใหญ่มาก ขออนุญาตหั่นครึ่งหนึ่งนะครับ หอยครางเผาไล่น้ำจิ้มแบบซีฟู้ดแบบสะใจมาก อืม หอยใหญ่ไข่แดง แหล่งธรรมะ ชนะอาธรรม <laughs> อันนี้มาภูเก็ตไม่กินไม่ได้เลย นี่คือ น้ำพริกกุ้งสด หรือว่าน้ำชุบหยำ
อ๋อทุกอย่าง
กุ้ง น้ำชุบหยำนะครับ
เอาน้ำจิ้ม
นี่
ไม่ค่ะมัน
อือหืออร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ อร่อยมาก ของโปรดของแมนอย่างนี้เลย เก็บไว้อันสุดท้ายไฮไลท์มากก็คือ แกงหอยจุ๊บแจง พลังดูดแรงช้างสารความเร็วคงที่ความถี่ไม่จำกัด อร่อย มาบรรยากาศดีที่สุด อร่อยมากจริงๆ ไม่ได้อวย ทัวร์อิ่มท้อง by ดี เจ Man เรื่องกินสุดแรงเหนียวเรื่องเที่ยวสุดแรงเกิดที่นี่ครับ บ้านโบราณก้านอ้อยกระทู เจ๋งจริงๆ